สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวกาชาดนะครับผลออก ผลออกเมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่เนาะ ออก แปดเจ็ดแปดห้าหนึ่ง นะครับ แปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดห้าหนึ่ง กับส่วน ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ออกศูนย์เก้าสี่สองหนึ่ง ศูนย์เก้าสี่ สองหนึ่ง กับศูนย์เก้าสี่สองหนึ่ง ชุดวินนะครับแนวทางที่ผมลงให้เนาะชุดวินก็ถือว่าแนวทาง เลขหนึ่งมา เลขแปดมานะครับแต่ว่า มันไม่เข้าคู่นะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดก็เข้านะครับเข้าที่เลขหนึ่ง ส่วนตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับ ตัวที่เน้นไม่เข้า ชุดวินก็หลุดนะครับ เข้าวิ่งรูดอย่างเดียวสำหรับกาชาดเมื่อวานนี้คือเลขหนึ่ง ครับ แต่ตามหลักแล้วเลขหนึ่งนะครับถ้าผมเน้นให้ ผมก็จะติดเลขเจ็ดแต่ว่าผมไม่ได้เน้นนะครับ ครับไม่ได้เน้น ก็คือยังดียังเข้าเลขหนึ่งเนาะวิ่งรูดนะครับสำหรับกาชาด ไปต่อที่ดาวโจนส์ vip นะครับ ดาวโจนส์ vip ผลออกศูนย์เก้าสี่สองหนึ่งนะครับตัวเน้นไม่เข้าเหมือนกัน เน้นให้ที่เจ็ดไม่เข้ามาเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นคือเลขสอง แต่ในชุดวินใครนำไปวินเข้านะครับ ก็เสียดายเนาะไม่มีเลขสี่นะครับมีเก้ามีศูนย์แต่ไม่มีสี่ นะครับมันออกศูนย์เก้าสี่ มีเก้ามีศูนย์ แล้วก็สองหนึ่ง ก็มาตรงๆเนาะชุดวินไกลวิน สำหรับดาวโจนส์ vip นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางส่วนเลขกำลังวันวันนี้ใครนำไปใช้บ้าง มีมีใครได้หรือเปล่าเนาะตั้งแต่ดาวโจนส์ vip เป็นต้นไป นะครับ ก็ใช้ได้ลาวสึกไอ้ดาวโจนส์ไอ้ ดาวโจนส์สตาร์นะครับก็ไล่ไปนะครับ ก็ผมลองเข้าไปดูแล้วก็มีติดเยอะเหมือนกันนะครับ บางทีมาด้วยกันด้วยเนาะนะครับเนี่ยในนี้ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่ วันที่ยี่สิบห้า ผมก็ลงวันเพราะว่ามันสับสนกับดาวโจนส์อยู่ <laughs> เนาะ ของดาวเอของกาชาดนะครับเป็นของวันที่ยี่สิบห้านะครับแต่ของดาวโจนส์เป็นของวันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็เวลามันไล่กันนะครับ ครับเรามาดูวันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับแนวทางลาวกาชาดนะครับ แล้วก็ ดาวโจนส์ vip นะครับ เปรียบนิดนึงเนาะร้อนมากเลย ครับแนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณมาวิเคราะห์นะครับ ไม่มีใครทราบว่าผลมันจะออกอะไรนะครับก็เป็นเพียง เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับใครที่นำไปใช้ก็ย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ครับมาดูลาวกาชาดวันนี้ชุดวินผมให้ หกห้าเจ็ดสามแปด นะครับ หกห้า เจ็ด สามแปด ส่วนเลขเด่น ผมให้หกกับห้านะครับวันนี้ เน้นในที่เลขห้า ก็จับให้ที่ จับให้สามชุดนะครับ ก็กันชุดหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นห้า ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ ผมจับให้ที่ห้าเจ็ดกับห้าแปด ห้าเจ็ดห้าแปด กับใครชอบเลขหกก็จับที่เลขหกนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะกันก็คือ ศูนย์แปดนะครับ กันให้คือศูนย์แปด ศูนย์แปดคือผมจับ ติดศูนย์อยู่ที่สามตัวนะครับ เรามาดูสามตัวนะครับสามตัวอยู่ตัวนี้นะครับ ศูนย์ห้าแปด แล้วก็ ศูนย์หกห้า กับศูนย์หกห้า เน้นในที่เลขห้านะครับชุดนี้ ตัวที่ผมจับนะครับก็คือห้าแปดนะครับส่วนหกห้าก็คือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ นี่คือชุดนี้นะครับ ส่วนใครต้องการเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับ กลับไปกันต่อที่ ดาวโจนส์ vip นะครับ ดาวโจนส์ vip ชุดวินผมให้ที่ แปดสี่ห้าเจ็ดศูนย์ แปดสี่ห้า เจ็ดศูนย์นะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่แปดกับสี่ เน้นในที่เลขแปดนะครับก็จับให้สามชุดเหมือนกัน ผมจับให้ที่แปดสี่กับแปดห้า แปดสี่ กับแปดห้า ส่วนตัวที่ผมจะกันให้ก็คือสี่ห้านะครับ สี่ห้าก็คือเลข ชุดนี้เนาะ มันก็อยู่ในชุดวินแหละแต่ว่าผมจับเลขสี่ชุดหนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวสามตัวผมให้ที่ ศูนย์แปดห้า แล้วก็ศูนย์สี่ห้า กับศูนย์แปดห้ากับศูนย์สี่ห้า ครับก็แค่นี้เนาะนะครับสำหรับ ดาวโจนส์ ครับ ในที่เลขแปด ตัวนี้มันได้ชุดเดียวกันนะระวังนะครับเห็นไหมครับสังสังสังเกตแนวทางนะครับ ท่านที่เคยติดตามเนาะเลขเด่นมาด้วยกันนะครับมันจะมีแปดห้าไม่รู้ตัวไหนจะเข้าหรือเปล่านะครับแปดห้า ก็มีสี่ห้า ฉะนั้นชุดนี้ผมขอเน้นให้ที่สี่ห้าแล้วกันเนาะใครชอบแปดห้าก็ตะเอก็เพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็จับอยู่ในชุดอยู่แล้วสามชุดนะครับ ส่วนพวกนี้เป็นชุดกันและชุดรองขอไปครับชุดรอง หรือว่าใครต้องการเพิ่มเติมนะครับก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับชุดวินเลยนะครับ ก็อย่างนี้ติดแปดศูนย์ก็ระวัง เรามาดูเลขกำลังวันดีกว่าเนาะเลขกำลังวัน ของดาวโจนส์นะครับวันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปนะครับไล่ไปเลยดาวโจนส์ vip เป็นต้นไปนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ดาวโจนส์สตาร์ดาวโจนส์อะไรก็เอาไปใช้นะครับ เป็นเลขกำลังวัน เลขกำลังวันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ผมให้ที่ เจ็ดศูนย์ ส่วนเลขสูตรกำลังวันนะครับได้เลข แปดสี่ นะครับแปดสี่ก็จะได้แค่สี่ชุดนะครับถ้าเป็นวันปกติเนาะไม่ใช่วัน วันศุกร์กับวัน อาทิตย์นะครับแต่วันศุกร์กับวันอาทิตย์ได้เลขห้าตัว เป็นวันปกติวัน เสาร์ นะครับวันเสาร์ได้สี่ตัวนะครับเสาร์จันทร์พุธ พฤหัสนะครับ จะได้เลขสี่ตัวก็ตามนี้เลยนะครับหรือว่าท่านจะเอาเลขเด่นมาจับก็ได้นะครับเนี่ยของดาวโจนส์ แปดเจ็ดแปดศูนย์ แปดสี่ สี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่แปดสี่แปดอันนี้ผมจับให้แล้วนะครับ ก็ไม่มีเฉพาะเลขศูนย์ แต่ตัวที่น่ากลัวที่สุดก็คือเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ ก็เข้าใจเนาะนะครับใครมีเลขเด่นนะครับจะไปเล่นแนวทางไหนนำไปใช้แนวทางไหนก็แล้วแต่เนาะถ้าท่านมีเลขเด่นนะครับอย่างลาวสตาร์ท่านมีเลขเด่นท่านก็ลองเอามาจับ ขอไปครับดาวโจนส์สตาร์ ถ้าท่านมีเลขเด่นตัวไหนนะครับก็เอามาเพิ่มเติมก็ได้นะครับท่านชอบสมมติท่านชอบ เลขสองท่านเอาสองมาใส่แล้วก็จับไปวินเลยนะครับเอาสองมาใส่ตัวหนึ่งแล้วก็วินเลยห้าตัว ก็จะเป็นดาวโจนส์ปกติใช่ไหมดาวโจนส์ปกตินะครับท่านมีเลขเด่นหรือว่าเลขของท่านเองที่ท่านชอบอยู่ ก็ลองเอามาจับ สี่ชุดนี้ดู ครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งวันนะครับทั้งวันที่ ยี่สิบหก นะครับเนี่ย จะไปเล่นแนวทางไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านมีเลขเด่น หนึ่งตัวหรือสองตัวก็ลองเอามาจับดูนะครับเอามาจับ สี่ชุดนี้ดูสี่ตัวนี้ดูนะครับ จะเล่นนิเคหรือว่า นิเคปกนิเคบาย นะครับบายปก เช้าปกเพราะผมไม่ได้ลงปกอยู่แล้วนะครับ ลง เฉพาะตอนเช้านะครับปกผมยังยังทำสูตรไม่เสร็จเลยนะครับช่วงนี้ทำทำหลุดทำหลุดนะครับ ก็เลยไม่อยากจะลงแนวทางให้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับหรือว่าท่านจะ เนี่ยเลขกำลังวันเนี่ยท่านอาจจะเอาไปเล่นฮานอยอะไรฮานอยทีวีฮานอยสตาร์นะครับหรือจะเป็นหุ้นเกาหลีหุ้นอะไรก็แล้วแต่ครับก็เอาไปใช้ได้ถ้ามีเลขเด่น ก็ลองเอามาจับสี่ตัวนี้ดูนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวกาชาด ส่วนดาวโจนส์เป็นของวันที่ ยี่สิบหก นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ